พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน7แห่ง โครงการธรรมยาตรา ปีที่ 12 วันศุกร์ที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2567 การรวมใจสืบสานเส้นทางที่งดงามด้วยชีวประวัติอันทรงคุณค่า บริสุทธิ์และสูงส่งของมหาปูชนียาจารย์ คือวิถีปฏิบัติอันดีงามในการสืบทอดคำสอนทางพระพุทธศาสนา บัดนี้ได้เชื่อมโยงมหาศรัทธามาจนถึงอนุสรณ์สถานลำดับที่ 6 วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร ในพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ณ อาคารธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ ส่งใจไปยังอนุสรณ์สถานแห่งการค้นคว้าและเผยแผ่วิชาธรรมกาย พุทธสถานที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ทุ่มชีวิตทำวิชาเพื่อดับไปให้ถึงต้นแหล่งแห่งทุกข์นำสันติสุขที่แท้จริงมาสู่โลก พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ณ อาคารธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ ได้รับความเมตตาจากพระครูสุคนคุณวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ รวมใจพุทธบริษัทที่ออนไลน์มาจากทั่วทุกมุมโลกประกอบพิธีกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา จากนั้นได้เมตตาจุดประทีปโคมเอกเป็นปฐมฤกษ์ ก่อนที่คณะพระธรรมยาตราจะได้พร้อมใจจุดต่อแสงธรรม น้อมนำความสว่างจากดวงใจสู่ดวงประทีป เชื่อมใจพุทธบริษัทมายังจุดเดียวกัน ร่วมสักการะบูชาในเมตตาธรรมอันบริสุทธิ์ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่มีต่อชาวโลก แสงเรืองจากเปลวประทีปน้อมนำใจพุทธบุตรสู่ห้วงเวลาอันบริสุทธิ์ด้วยการหยุดใจเจริญภาวนาสัมมาอรหัง จรดดวงใจสู่เส้นทางภายใน ตามคำสอนอันล้ำค่าของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ส่งความรักความปรารถนาดีอย่างไม่มีประมาณไปยังมวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งปวง พุทธสถานณเบื้องหน้าพุทธบุตรธรรมยาตราทั้ง 1,140 รูป คือสถานที่ค้นคว้าและเผยแผ่วิชาธรรมกาย แผ่นดินที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ทุ่มชีวิตปักหลักตั้งโรงงานค้นคว้าและทำวิชาปราบมาร เพื่อแก้ไขทุกมนุษย์ ยิ่งรำลึกยิ่งซาบซึ้งในมหากรุณา พร้อมทุ่มใจสืบสานเส้นทางของพระผู้ปราบมาร เส้นทางสว่างที่จะนำชาวโลกไปสู่ทางหลุดพ้นด้วยพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เห็นเป็นดวงใสแต่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ผุดขึ้นที่ใจหยุดนั่นแหละ นั่นตกศูนย์แล้ว เข้าสิบแล้วเห็นศูนย์แล้วเรียกว่าเข้าสิบแล้วเห็นศูนย์ พอเห็นศูนย์ก็ใจหยุดอยู่กลางศูนย์นั่นเอง ดวงนั่นแหละ เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน